เช้าวันหนึ่ง หลังจากได้ฟังพ่อเล่าประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยาให้ฟัง ไอ้จุกขึ้นขี่ควายที่ผอมแห้งแรงน้อย คลุ้นคิดด้วยอารมณ์งงงวยกับเรื่องราวที่ได้ยินมา ทันใดนั้นเอง ไอ้จุกก็คิดอะไรได้ขึ้นมา มือถือกิ่งไม้ ใช้ถ่านเขี่ยหนวด และจะพยายามให้เจ้าควายวิ่ง และได้ตะโกนขึ้นมาว่า
ไอ้จันหนวดเขี้ยวมาแล้วโว้ย ไป สู้ สู้ พวกเรา
อีจิกเห็นไอ้จุกขี่ควายเข้ามาใกล้ เลยตะโกนถาม มึงเป็นอะไรของมึง ไอ้จุกตะโกนตอบ ข้าคือนายจันหนวดเขี้ยว ขอสู้ตายถวายพระนเรศวรมหาราช จิกเดินไปหาหญ้ามากองใหญ่ แล้วเอาไปให้เจ้าควาย แล้วอีจิกก็วางหญ้าลงหน้าควาย ควายก็หยุดเดิน ก้มลงกินหญ้าอย่างอร่อย ไอ้จุกทำหน้าเหวอ อีจิกหัวเราะชอบใจ
จะผิดจะพลั้งจะพลาดกี่ครั้ง
คติธรรม อย่าดีแต่คิด ต้องคิดให้รอบคอบ อย่าดีแต่ทำ ต้องทำให้รอบคอบ
จะดูจะเห็น ฝึกฝนตัวเอง ฝันวันหนึ่ง